ดังลั่นเลยน้องเดว
ครับ
เหนื่อยไหมคะ
เออ
ขอทิชชู่น้องนิดนึง
ไม่เหนื่อยเลยครับ
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่ตอนนี้ไม่รู้สึกเหนื่อยแม้แต่นิดเดียวเลย
โอเคต้องขอบคุณน้องดิวมากนะคะที่วันนี้มาสวนสยามขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะน้องดิวกับสวนสยามนี่มีความผูกพันอะไรกันบ้างไหมคะเนี่ย
โอ้ยมาเล่นบ่อยครับผมล่าสุดผมมาถ่ายรายการที่นี่ประมาณ2 ครั้งแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ติดใจเครื่องเล่นมากนะครับโดยเฉพาะ Vortex ครับ
คืนนี้จะเล่นไหม
ถูกต้อง
เมื่อกี้ได้ข่าวว่าอ้วกมา
แน่นอน อะไรนะครับ
เห็นว่าดิวไปเล่นมาแล้ว
อ๋อ อยากจะไปเล่นแต่คิดว่าต้องร้องเพลงก่อนต้อง entertain คนก่อนครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นครับผม
อ๋อ ค่ะ
ครับผมเราจะมีวิธีการนะครับผมเราจะถือกระทงขึ้นไปนะฮะ Vortex จะอยู่ข้างสระน้ำใช่ไหมครับ
อ่ะ ใช่ถูกต้อง
ครับผมแล้วเราจะใช้
อุ้ยนี่แฟนพันธุ์แท้
การอธิษฐานนะฮะแล้วก็ปล่อยกระทงบน Vortex
โอ้โห
นะฮะ
สุดยอดแล้วเดี๋ยวไปทำกันเดี๋ยวไปทำคืนนี้สวนสยามปิดเที่ยงคืน
ชีวิตเราเนี่ยมันได้ผาดโผนโจรทะยานตลอดเวลา
โอเคก็ ตอนนี้น้องดิวมี
ครับ
อัลบั้มหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
อัลบั้มอะไรคะขายได้แล้วเนาะ
อัลบั้ม Trio and Friends ครับผมก็ มีน้องกันเดอะสตาร์อยู่ด้วยครับ ผมคิดไม่ผิดจริงๆพูดชื่อนี้ทีไรได้เสียงกรี๊ดทุกทีนะฮะ
แต่จริงๆแล้วแฟนคลับดิวอยู่นู่นเลยนะ
ครับผม อันนี้เรารักกันถาวรนะ
รักกันถาวร
<laughs> ครับผมก็ทุกคนนะอย่าบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับเดอะสตาร์ทุกคนน่ารักมากจริงๆนะฮะขนาดโหอยู่ตรงนี้เนี่ยนะยังช่วยกัน
โอ
dance ยับขนาดนี้ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวน้องดิวเพิ่งไปไหนพี่มีเกมให้เล่น
ครับผม ครับ ครับ
กับร่วมกับพวกแฟนคลับด้วยกัน
ได้
ขอตัวแทน3 คน3 คนเลยวิ่งขึ้นมาเร็วใครขึ้นมาก่อนใครขึ้นมาก่อนได้เลยแล้ว3
อันนั้น มาเลย
คนเลย
คนนั้น อ้าวอย่างนี้เราไม่จับเวลาใครขึ้นก่อนได้เลยใช่ไหมครับ นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5
หนึ่ง ขึ้นมาอย่างเนี่ยไม่มีใครขึ้นเลยหรือว่าจะเป็นเราสองคน
6มาแล้ว 7 8 9เหลืออีก1คนเหลืออีก1คน
ไม่มีใครเลยเหรอ
9แล้ว 9แล้ว9 10
แฟนไม่มาขึ้นเลย
ครบแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวคนนี้จะขึ้นมาเนี่ยเปิดป้ายไฟขึ้นมาด้วย ให้เขารู้กันไป เปิดป้ายไฟขึ้นมาด้วย
โอเค3 คนนี้ขึ้นมาเนี่ยรู้ตัวเปล่ามาทำอะไร ทำไมขยับมาข้างหน้าหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่ตรงนี้
มาเที่ยวสวนสยาม มาเที่ยวสวนสยามกี่ครั้งแล้วเนี่ย
2 ครั้งค่ะ
หนูว่า
3 ครั้ง
นี่กี่ครั้งครับมากี่ครั้งแล้วครับ
โอเค
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2
แล้วรู้ไหมว่าวันนี้ช่วงนี้สวนสยามกำลังเฉลิมฉลองครบรอบ30 ปี อยากทราบว่า
ว่า
วันเกิดของสวนสยามคือวันที่เท่าไหร่
โอ้ย ไม่ทันเขาเลยอะ
วันที่เท่าไหร่เนาะ
9 พฤศจิกายนค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะถูกเมื่อ2
ถูกต้อง
วันที่แล้วเราฉลองครบรอบ30 ปีไปเข้ารอบละหนึ่งง่ายๆเข้ารอบละหนึ่ง
ครับ ได้
ยังใครจะให้ง่ายขนาดนั้นกว่าจะให้5ศิลปินเซ็นได้พี่แทบตาย
เออ
ใช่ไหม
พี่ครับผมเซ็นยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เปล่า พี่ก็พูดเวอร์ไปงั้นนี่ไง
ครับ
เพราะพี่มีอะไรจะพูด โอเค
ข้อต่อไปข้อต่อไป
ยัง ข้อต่อไปเมื่อกี้นี้เราพ่นมาแล้ว สวนสยามมีสโลแกนว่าไงโอ้ยเข้ารอบไปแล้วไม่เกี่ยวถอยหลังไป ว่าไง
เดี๋ยวไม่คิดสู้เขาหน่อยเหรอ
น
ไม่ยกไม่อะไรเลย้
องเป็นแฟนคลับใครคะ
แฟนคลับน้องอะตอมแฟนคลับน้องอะตอม
เดี๋ยวอะตอมมาถึงแล้วรอแป๊บนึง
ใช่ครับ
ขอดูป้ายไฟหน่อยถืออะไร
เปิด ป้ายไฟเลยเปิดป้ายไฟเปิดป้ายไฟ เปิด โอ้ยผิดด้าน อะตอมจ้าพี่ก็เชียร์อะตอมนะ
โอเคน้องหนูตกลงว่าสวนสยามมีสโลแกนว่าไง
สยามปาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม
พี่ครับผมชอบหน้าน้องเขาเวลาตอบมากเลยอะ
น้องก็ช่วยหากินมากอ่ะ
สวนสยามพาร์คซิตี้
โลกแห่งความสุขช่วยกันดู
น้องน่ารักมากพี่อยากทราบน้องชื่ออะไรจ๊ะ
สมะ
ฮะ
สมะ
สมะ สมะคนหรือเปล่า นะ
อ่ะ
ครับผม
อันนี้เป็น
ถูกต้องไหมครับถูกต้อง
ถูกค่ะถูกเป๊ะเลยทุกตัว
นะ ถูกเป๊ะเลยทีเดียวนะ
ค่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะปลอบใจไม่เล่นอะไรเลยมายืนเท่ๆเราก็ให้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามีลายเซ็นน้องฟุ๊กคนเดียว <laughs> อยากได้น้องอะตอมต้องตามหาน้องอะตอมอีกคน
ครับ ใช่
นะคะส่วนน้องสองคนรบกวน
ครับผม
มี5 ศิลปินเลย
อ้าว แล้วเราเข้ารอบแล้ว
เข้ารอบแล้วให้เลย
สองคนนี้ชนะเลยให้เลยอ๋อ
เราขี้เกียจยืนแล้วไง
ครับนี่ครับผมเป็น
เตรียม เพราะว่า
กระเป๋าจากสวนสยามนะครับ นี่
ลดโลกร้อนนะคะ
โห อีกนิดนึงเขาจะมุดดินลงไปแล้วครับพี่ครับ น้องสมา
น้องสมา
คน ไหมไม่พ้นไม่พ้นนะคนออกแนวเป็นผู้ชายแปลงเพศนะ ขอโทษพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นจ้ะพี่ล้อเล่น
โอเคยืนทำอะไรอยู่ไล่ไปเลยแล้วไปชิว
ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมสนุกกันครับ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากล้อกันเล่นล้อกันเล่นล้อกันเล่น โอเค ต้องขอบคุณน้องดิวเหมือนกันนะคะขอบ
ครับ ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับแต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยเราจะได้บัตรเล่นสวนสยามฟรี10 ปีใช่ไหมครับ
โอ้ย ที่เขามีอยู่แค่ปีเดียวจะ10 ปี
ครับผม
ปีละ 2,000 ลูก
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่นเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนครับเพราะสวนสยามเครื่องเล่นสนุกมากทั้งนั้นเลยครับ
โอเค ค่ะขอบคุณมากนะขอบคุณน้องดิวตบให้น้องดิวครั้งนึงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ